เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับบ้านสวยทำเลดีติดถนนลาดยางด้วย เดินทางสะดวกสบายแน่นอน หรืออยากทำร้านค้าร้านกาแฟคาเฟ่ก็เหมาะครับ ติดถนนลาดยาง พื้นที่ 2 งานเต็มครับ แปลงหัวมุมติดถนน 2 ด้านเลยทีเดียว ไม่แออัดไม่อึดอัดแน่นอน ทำเลก็ดีอย่างนี้ครับ ตัวบ้านก็สวยมี 3 ห้องนอนเลยนะครับ 3 ห้องน้ำยังมีพื้นที่เหลือๆด้านข้างไว้ต่อเติมกันได้ โรงจอดรถก็มีครบ ตัวบ้านก็สวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลยครับ ประมาณแค่ 4 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้วัดพระธาตุแช่แห้งครับ 4 กิโล ใกล้วัดภูมินทร์และตัวเมืองประมาณแค่ 7 กิโลเมตรเท่านั้นครับ บ้านสวยๆทำเลดี ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าและซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้นะครับ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ อยู่ในอำเภอภูเพียงจังหวัดน่าน ในราคาสุดคุ้มเพียง 2,500,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านสวยๆติดถนน 2 ด้านครับติดถนนใหญ่ด้วย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ สวัสดีครับ